สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีเด็กผีทุกท่านที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านนะครับ ผมยินดีต้อนรับทุกคนนะครับสู่เพจแล้วก็ช่องเล็กๆของเราครับ LSW แฟนผีนะครับเพจของเด็กผีสายอวยนะครับ วันนี้นะครับเรามาคุยก่อนเกมนะครับ คืนนี้ครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราครับ จะไปเยือนบ้านของเอเวอร์ตันนะครับผมเราก็มาคุยกันนิดหน่อยกันดีกว่านะครับว่าเฮ้ยเกมเนี้ยใครพร้อมบ้าง ใครไม่พร้อมบ้างแล้วก็ 11 ผู้เล่นตัวจริงนะครับที่ผมคาดหวังนะครับ ที่เราเห็นกันมาตลอดนะครับ โดยที่การจัดแผนของเอริกเทนฮากนั่นเองนะครับ เรามาคุยกันนิดหน่อยกันดีกว่าเนาะนะครับผม คืนนี้นะครับผมประมาณตีหนึ่ง ตีหนึ่งไหม เออตีหนึ่งนั่นแหละนะครับผมที่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราครับจะไปเยือนทางเอเวอร์ตันนะครับ ก็ผมว่าน่าจะเป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกนะ สนุกแน่ๆนะครับผม เพราะอะไร เพราะว่าแน่นอนครับเอเวอร์ตันตอนนี้5เกมที่ผ่านมา 5 เกมที่ผ่านมาเลยนะ เอเวอร์ตันนะครับเขายังไม่ได้แพ้ใครเลยอ่ะ มียันเสมอลิเวอร์พูลไปได้นะครับผม เอ้ยไม่ใช่ยังไม่แพ้ดิ ผลงานค่อนข้างดีนะครับผม มียันเสมอลิเวอร์พูลไปได้ แต่ก็พ่ายแพ้กับทางเชลซีไปนะครับ แต่ เฮ้ยเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็น่าสนใจเหมือนกันนะ เพราะว่า เกมที่ผ่านมานะครับในศึกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานะครับก็แพ้ให้กับ เรือใบสีฟ้าเนาะนะครับผมเจ้า แพ้ให้กับฮาแลนด์พูดงี้ดีกว่าแม่งโหดชิบหายเลยฮาแลนด์กับโฟเดนวันนั้นนะครับ แพ้ให้กับแมนซิตี้นะครับผมเป็นแฮตทริกของฮาแลนด์แล้วก็ฟิลโฟเดนนะครับ เมื่อคืนก็แม่งฮาแลนด์แม่งกับโฟเดนก็ยิงอีกแล้วนะครับ ใครจะหยุด 2 คนนี้อยู่วะไม่รู้เหมือนกันนะครับ ต้องรอดูนะ เออ ความพร้อมก่อนเกมนะครับของเราแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ผู้เล่นบาดเจ็บก็ หน้าเดิมๆนะ4ตัวนะครับผมมี อารอนวานบิซาก้านะครับผมมีทาง แฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับผมมีวารานเช็คฟิตนะครับแล้วก็มี ดอนนี่ฟันเดอเบกนะครับก็กลับมาซ้อม กับ เบาๆได้แล้วนะครับคนเดียวนะครับก็ ถือว่าความพร้อมยังโอเคอยู่นะครับก็ลุ้นคนเดียวก็คือราเฟลวารานครับสำหรับผมนะ ถ้าวารานพร้อมนะครับผมว่าเขาก็น่าจะได้ลงแมตช์นี้แหละนะครับผมลงเต็มเกมเลยนะ ไม่อยากให้เต็มเกมว่ะอยากให้สักประมาณ 50-60 นาทีพอแล้วมั้งวารานเนาะนะเพราะว่าถ้าเขาเจ็บไปอีกนะเกมต่อไปก็คือมันยากมากนะสำหรับผมนะสำหรับราเฟลวารานถ้าเขาไม่ฟิตอะไรประมาณนี้มันจะเป็นเกมที่ เราเล่นค่อนข้างยากในส่วนของเกมรับเพราะว่าแน่นอนครับ เอเวอร์ตันเกมรุกเขาค่อนข้างโอเคเลยนะ มีทั้งคาร์เวิร์ดเลวินนะครับผมมี ใครบ้างอะ เยอะอยู่ไอตัวเบอร์10ที่มันขึ้นมาใหม่อะ นั่นแหละที่ว่าเซลซีอยากจะได้อะไอ้นั้นก็เด็ดดวงเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราประมาทเกมรุกเอเวอร์ตันไม่ได้เพราะฉะนั้นเกมรับของเราต้องดีก่อนนะครับส่วนนะครับผมแผงแนวรุกของเรากับถ้าเทียบกับแผงแนวรับของเขาผมว่าเรายังพอเจาะได้นะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรายังพอเจาะได้นะครับผม11รายชื่อผู้เล่นตัวจริงแล้วกันนะครับผมที่ตัวผมเองคาดหวังนะครับหลังจากที่มีผู้เล่นบาดเจ็บไปประมาณ4คน ผมอยากให้ ราฟาเอล วารานพักต่อผมยังไม่อยากให้เขาลงเพราะว่าแน่นอนครับเพราะว่าถ้าเกมเนี้ย <coughs> ถ้าลินเดเลิฟนะครับผมกับทางลิซาโดมาติเนสยังคุมเกมได้อยู่นะยังคุมเกมได้อยู่ผมอยากให้วารานพักไปก่อนยังไม่อยากให้เขาลงเป็นตัวจริงให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนัดนี้ครับ ผู้รักษาประตูนะครับแน่นอนนะครับผมอยากให้เป็นเดวิด DKR ต่อไปถึงแม้ว่าเกมที่เกม2เกมที่ผ่านมาเขาจะพลาดนะครับผมแต่ก็มันเป็นลูกพลาดที่น่าจะพลาดแหละ <laughs> คือเกมที่โดนซิตี้ยัดไป4ลูกอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ยัดไป4ลูกยัดไป6ลูก มันเป็นอะไรที่ช่วยไม่ได้เพราะว่าซิตี้แม่งคุมนะ แต่เกมที่เราเจอกับโอโบเนียนะครับก็ เขาหลุดมาจะจ่อ จะให้เป็นคนอื่นนอกจาก DKR ผมก็ว่าน่าจะเซฟไม่อยู่หรอกเนาะนะครับผม ผู้รักษาประตูคนสำคัญของเราก็ยังเป็นเดวิด DKR ครับถ้าเกิดว่า ทางอีริคเทนฮากไม่คิดอะไรแปลกๆเอา ผู้รักษาประตูตัวยืมนะครับจากทางนิวคาสเซิลมาหรือว่า เอาทอมฮีตันลงอะไรประมาณนี้ผมว่าก็ยังเป็นดาวิด DKR อยู่นะ ส่วนนะครับคู่เซนเตอร์นะครับผม ก็ต้องมารอลุ้นว่า คำว่าเช็คฟิตของทางราฟาเอล วารานอ่ะ เขาจะพร้อมไหม ถ้าเขาพร้อมนะครับผมเอริกเทนฮากจะเสี่ยงเอาลงเกมนี้เลยไหม ถ้าเขาร่างกายยังไม่สมบูรณ์พอนะครับ แต่ถ้าจากใจผมนะผมอยากให้ลิซันโดมาร์ติเนสลงคู่กับทางวิตอร์ลินเดเลิฟต่อเพราะว่าแน่นอนครับลินเดเลิฟก็ถามว่าได้แย่ไหมมันก็ไม่ได้แย่แต่มันก็ไม่ได้ดี ยืนทรงๆไปอย่างนั้นแหละครับผมให้ ลิซานโดมาร์ติเนสเป็นคนแบกแล้วกันเนาะนะครับ แบ็กซ้าย มาเลเซียนัดที่ผ่านมาโดนขย่ำเยอะโดนสับเละผมว่าสมควรแล้วนะครับที่ ลูกชอจะได้ลงเป็นตัวจริงในเกมนี้นะ สมควรแล้วที่ลูกชอได้เป็นตัวจริงนะครับส่วนนะครับผมทางฝั่งขวาดาโลมันยึดตำแหน่งไปแล้วอะ เพราะว่าวันบิซาก้าก็เจ็บนะครับคนอื่นก็เล่นไม่โอเคผมว่า ดาโลแหละนะครับแต่ว่าขอหน่อยขอกลับมาเป็นร่างทองหน่อยนะครับอย่าหลุดลุ่ยนะครับอย่าแบบ เปิดบอล ไม่แม่นน่ะเหมือนกับเกมที่เราเจอโอโบเนียนะครับ ส่วนตรงกลางนะครับผม คาเซมิโร่ ผมว่าได้ลงต่อ นะครับเพราะว่า แม็กทอมลงมาแล้วก็ไม่มีผลอะไรมากเท่าไหร่นะครับคาเซมิโร่นะครับผมอยากจะให้จับคู่กับทางคริสเตียนอีริกเซนเหมือนกับเกมที่เจอโอโบเนีย นะครับเพราะว่า ทุกคนสังเกตดูเฟสลงมาแล้วแม่งโดน2ลูกอะ โดนลูกนั้นอะ มันเป็นอะไรที่ สำหรับผมผมรับไม่ได้ <laughs> สำหรับผมผมรับไม่ได้นะ เฟสลงมาแล้วก็โดนลูกนั้นอะ การปิดพื้นที่การอะไรต่างๆคือทั้งเฟสทั้งแม็กทอมมันไม่ดีอ่ะ ผมอยากให้คาเซมิโร่ ลงคู่กับคริสเตียนอีริกเซนครับส่วนแน่นอนครับ จอมทัพเบอร์10นะครับขวัญใจผมอยู่แล้วนะครับบรูโน่ แฟร์นันเดสครับ ถึงแม้ว่าเขาจะโดนบ่นนะในเกมที่ผ่านมา ถึงแม้ว่าทุกคนจะไม่ชอบหรือว่าฟอร์มเขาจะตกแต่ว่าแน่นอนครับอย่างที่ผมพูดมาตลอดบรูโน่ แฟร์นันเดสเป็นจอมทัพคนสำคัญ การจ่ายบอลเสี่ยงของเขา การจ่ายบอลขึ้นหน้าของเขาคือถ้าไม่มีเขาอ่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆถ้าเกิดเราเป็นคริสเตียนอีริกเซนเล่นตรงนั้นอ่ะถ้าอีริกเซนเล่นใช่ไหมเขาจะเน้นความชัวร์จ่ายบอลแม่นๆนะครับจ่ายบอลทะลุช่องแม่นๆให้เพื่อนวิ่งอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นบรูโน่ แฟร์นันเดสครับ เขาแทบจะใช้เวลาการคิดน้อยมากแล้วจับบอลได้ปล่อยบอลต่อเลยอะไรประมาณนี้ มันมีผลกับเกมรุกค่อนข้างเยอะสำหรับผมนะ ทำให้เกมรุกของเรามันเร็วกว่า ถ้าเป็นคริสเตียน อีริกเซนแน่นอนครับมันจะช้าไปประมาณ1วิ หรือ 0.5 วิ แต่ถ้าเป็นบรูโน่ครับเขาจับด้านบอลได้แล้วก็ปล่อยต่อเลยผมชอบบรูโน่ แฟร์นันเดสตรงนี้ครับ ส่วน3แนวรุกนะครับผมว่าน่าจะเป็นเรื่องงามยามดีที่อองโตนี่มาเซียลได้ลง ปีกขวาเป็นอันโตนี่ต่อไปนะหน้าเป้าเป็นอองโตนี่มาซิยาวแล้วส่วนฝั่งซ้าย ก็ต้องมารอวัดกันว่าเทนฮากจะเห็นความสำคัญของทาง มาคารัตฟอร์ดที่ยิงไป2ประตู1แอสซิสต์เกมที่แล้วหรือเปล่าหรือเขายังจะใช้เป็นจาดอนซานโชต่อไปอันนี้ก็ต้องมารอลุ้นทางอีริกเทนฮากครับแต่สำหรับผมนะผมอยากให้มาคารัตฟอร์ดลงเพราะว่า1ครับความมั่นใจเขากลับมาละเขายิง2จ่าย1ในเกมที่ผ่านมาเกมที่เขาเจอกับ ใครบ้างอะ เกมนั้นอะที่เขาลงมาแล้วเขาก็ยิง เพราะฉะนั้นครับตัวสำรอง2คนในเกมโอโบเนียครับมันจะเป็นอะไรที่เป็นจุดเปลี่ยนมากก็คือทางมาคารัตฟอร์ดแล้วก็ อันโตนี่มาซิยาวผมว่า2คนนี้ได้ลง อันโตนี่ มาซิยาวผมว่าได้เล่นเป็นหน้าเป้าตัวจริงแน่ๆแต่มาคารัตฟอร์ดครับก็ต้องมารอลุ้นว่าทางอีริกเทนฮากจะส่งเขาเป็นตัวจริงเลยหรือเปล่า เพิ่มความมั่นใจให้เขาเลยหรือเปล่าทางฝั่งซ้ายหรือเขาจะเลือกใช้เป็นทางจาดอนซานโชลงก่อนก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับส่วนซานโชช่วงนี้ก็ฟอร์มตกๆนะครับก็แนะนำนั่งดูเพื่อน นะสำหรับผมนะแนะนำนั่งดูเพื่อนไปก่อน <coughs> ตัวไหนฟอร์มดีเอาลงมาก่อน นะครับ นี่คือทั้งหมดของวันนี้ครับ ใครที่เข้ามาชมจนจบคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องให้หน่อยนะครับ ช่วงนี้กดไลค์ให้ผมหน่อยนะ รู้สึกว่าการมองเห็นของช่องแม่งน้อยมากนะครับ ผมก็มีคนดูไม่ถึง 20 คนเลยแต่คลิปนะครับ ก็ กด Subscribe กดไลค์ช่วยกันหน่อยนะครับ ช่วยกันเปิดการมองเห็นช่องหน่อย วันนี้ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ ทุกคนไปทำงานแล้วครับบายเด็กผี